สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกวิธีการล็อกอินก่อนนะครับล็อกอินก็คือติ๊กแค่ด้านล่างอันเดียวนะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินเข้าไปเลยครับ ถ้าติ๊ก2อันเนี่ยมันจะเด้งกลับนะครับ โอเคครับทีนี้ผมจะมาบอกวิธีการฝากนะครับที่ถูกต้องนะครับก็คือหลังจากเราทำการผูกมัดกระเป๋าเราเรียบร้อยแล้วนะครับเราทำการฝากเหรียญ นะครับ ให้เราเข้าไปที่เหรียญที่เราต้องการฝากนะครับ แล้วทำการ deposit นะครับ ฝากนะครับจำนวนนะครับผมขอแนะนำนะครับใส่จำนวนให้ถูกต้องก่อนเสร็จแล้วนะครับ ก๊อปกระเป๋านะครับคัดลอกกระเป๋านะครับคัดลอกเสร็จนะครับให้กดโอนไปเลยครับ กดโอนไปเลยปุ๊บนะครับ หรือ มี2วิธีนะครับก็คือกดโอนตรงนี้ทันทีเลยนะครับเสร็จแล้วค่อยไปโอนเหรียญ ส่งไปที่กระเป๋าตรอนนะครับ หรือ2ก๊อปนะครับมาแล้วนะครับ ก๊อปกระเป๋ามาแล้วค่อยมาทำการโอนนะครับสมมติว่าโอน USDT ผมไม่มี โอนนะครับทำธุรกรรมในนี้เสร็จนะครับทำการโอนเสร็จในนี้แล้วค่อยไป ทำธุรกรรมโอนใน I-Exchange อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่ให้เสียเวลาย้อนไปย้อนมาก็ ให้กดโอนในนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วค่อยไปทำธุรกรรมใน ตรอนนะครับไม่ใช่ว่ากดโอนในนี้แล้วไม่ไปโอนเหรียญที่ตรอนนะครับต้องไปโอนเหรียญที่ตรอนด้วยนะครับถึงจะ success นะครับ โอเคครับเพราะผมเห็นหลายๆท่านก็คือ ทำยังไม่ถูกนะครับก็คือข้ามขั้นตอน ก็คือ ไม่กดฝากที่ I-Exchange นะครับแต่ไปฝากที่กระเป๋าตรอนอย่างเดียวอันนี้ก็ ไม่ success นะครับผม อย่าลืมนะครับทำตามขั้นตอนทุกขั้นตอนนะครับมันจะรวดเร็วนะครับเร็วครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ